สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โหวันนี้ดีใจมากที่มางานแต่งของหลายคู่เลย
ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่งานแต่งครับ
อ้าวเป็นพี่โหนพี่ทรายพี่เคนกระต่าย
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่เป็นงานแถลงข่าวของเรา
อุ๊ยตุ้มหู
ครับ
ค่ะเออน่ารัก
อ่ะ สวยไหมอ่ะ
ถอนให้เขาเลย
อืม
สวยไหมตุ้มหู
สวย
ตาลกับตุ้มหูใครสวยกว่ากันคะ
ต้มหู
มาสิ มาคู่จิ้นคู่นี้บ้างกระแสแรงมากนี่แฟนคลับฟินเวอร์
ครับ
เอ
จ้า
เมื่อไหร่แต่งงานกันคะ
ก็พรุ่งนี้นะเอ้ย
เร็วๆเอ้ ย
อะไรเนี่ย
พี่นัทพาเคิร์มอ่ะ
เออ
อุ้ยเติมด้วยอ่ะ
เออ
ใช
เอามอง่ตามองตา
โอ้ย
เอาเฮ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยตรงอ่ะ
ในความฟินของเราน้องใหม่ด้วยแหละเราจะไปสู้เขาได้ไหมคะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวต้องเดินตามรอยเขาดีกว่าก็เดี๋ยวต้องขอคำแนะนำจากรุ่นพี่ด้วยครับ
หมวกเราจะเปิดอะไรดีฮะ
เราก็เปิด
อื
<coughs> หมวกนั่นแหละฮะ
ม อะไรล่ะ
เปิดใจเปิดใจ
เออ เปิดใจเปิดใจ
อันนี้ไม่เปิดใจกันอีกเหรอ
อ๋อเปิดแล้วครับแต่กับคนดูยังไม่ได้เปิด
เนี่ย
อุบไว้ก่อน
พรุ่งนี้หยอกล้ออุ้งอิงนะ
อุ้งอิง
ครับ
อุ้งอิงไหมฮะ
อุ้งอิงฮะ
อุ้งอิงไหม
จะอ้วกแล้วฮะ
ว้ายไม่ใช่
ไม่อ้วกอ่ะ
หวานจัดครับ
เรียนเรียน
เลี่ยนไป
ดิ
ออกเค็มๆแล้วนะเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่
ตาลไม่ค่อยอาบน้ำ
ไม่เนี่ย
ให้โชว์สักหนึ่งมุก
ครับโอ้
คู่นี้
อืม
ผมไม่รู้จะโชว์อะไรฮะ
ครับ
ก็บอกได้เลยว่าหน้าตารูปร่างอย่างเงี้ยนะครับเป็นนักร้องก็ไม่ได้
อ้าว
เป็นนางแบบก็ไม่ได้เป็นดาราก็ไม่ได้เป็นได้อยู่อย่างเดียวเป็นของผม
อืม อะไรอ่ะ
กบเก็บพอ
อ่าฮะ
ครับ
อย่างนี้เลยเหรอเธอก็ยอมเป็นของเขาเนี่ยเหรอ
นิดหน่อย ฮะ เฮ้ยขัดขืนมั้งดิ
เอาขัดขืนอะไรไม่เอาไม่เอา
นั่นแหละ
ว่าอนาคตจะมีโปรเจกต์หรือมีคอนเสิร์ตมีอะไรบ้านคู่ไหม
ต้องมีแน่นอนครับตอนนี้ก็มีรายการติดต่อเข้ามาแล้วครับจะเอาไปออกเป็นคู่จิ้นครับ
มีแน่นอน ใช่ เย่
สู่ขออะไรอย่างนี้ไปก่อน
ใช่ต้องไปไหว้พ่อโอ้ย
ไม่
มีจักรีนเนี่ย
ชงมาชงมา
รับรองว่างานนี้มีโชว์ชวนฟินและมีเสี่ยวกลางเวทีแน่นอนครับผม
หอมแก้มอ่ะ
อืม
จะดีเหรอฮะ
เฮ้ยเมื่อกี้
พอ
ได้แม่
ยิ้มหวานหวานหวาน ฟินกันไหมคะต่อมทะลักต่อมฟินจิ้นกันสุดโค้ยกันเลยทีเดียวละค่ะ